อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DAONUEA Channel นะครับ วันนี้พาทุกคนมาทำความรู้จักกับกล้องฟิล์ม Rollei 35 นะครับ ซึ่งเป็นกล้องฟิล์ม compact สัญชาติเยอรมันนะครับ เป็นกล้องที่เล็กที่สุดในแพลตฟอร์ม 135 นะครับ หรือ format 135 เนี่ยครับ มันเป็นยังไงครับ แล้วก็ดีแค่ไหนสวยงามแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ Rollei 35 เป็นกล้องฟิล์ม compact สัญชาติเยอรมันที่เคยเป็นกล้องที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลก ใน format 135 ถูกออกแบบโดยคุณ Heinz Waaske ที่ได้ถือว่าเป็นเจ้าพ่อกล้องฟิล์ม compact เลยก็ว่าได้นะครับ นอกจากกล้อง Rollei 35 แล้ว Mr. Heinz Waaske เนี่ยนะครับ ได้สร้างสรรค์กล้องขนาดเล็กอีกมากมาย เช่น Minox Rollei 35 ถูกแนะนำครั้งแรกในงาน Photokina ปีคศ 1966 ซึ่งเป็นกล้องฟิล์ม rangefinder ตัวแรกของ Rollei และก็เป็นกล้องที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แรกเริ่มเลยนะครับ กล้อง Rollei 35 ผลิตที่เยอรมัน หลังจากนั้นได้ย้ายฐานการผลิตมาอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์จนถึงปัจจุบันซึ่งได้ถูกพัฒนาจนมีหลากหลายรุ่นนะครับ เนื่องด้วยตัวกล้องตั้งใจออกแบบมาให้มีขนาดเล็ก และใช้วัสดุที่ทนทานจึงเหมาะกับการพกพาในกระเป๋าไปได้ทุกที่เลยนะครับ และสามารถหยิบมาใช้ในทุกสถานการณ์ เหมาะกับคนที่ชอบกล้องคลาสสิกเล็กๆ ไม่เทอะทะ แต่ทรงศักยภาพนั่นเอง ถ้านับรุ่นที่ผลิตตัวแรกจนถึงปัจจุบันกล้อง Rollei 35 ได้ผลิตออกมาหลายรุ่นมากๆ ซึ่งหาแบ่งประเภทโดยไม่นับพวก Special หรือ Limited Edition เราจะแบ่งเป็นประเภทได้ออกเป็น 3 ประเภท นั่นก็คือประเภทที่ 1 Standard Model ก็เป็นรุ่นพื้นฐานได้แก่กล้อง Rollei 35 ส่วนประเภทที่ 2 นั้นก็จะเป็น Entry Level Model รุ่นประหยัดนะครับ ได้แก่ Rollei B35 Rollei C35 และก็ Rollei 35 LED และในประเภทที่ 3 สุดท้ายนั่นก็คือ Advanced Model ได้แก่กล้อง Rollei 35T Rollei 35TE แล้วก็ Rollei 35S อีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Rollei 35 SE นั่นเองนะครับ คราวนี้มาทำความรู้จักกับเจ้า Rollei 35 อีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเป็นรุ่นดั้งเดิมเริ่มผลิตครั้งแรกเมื่อปีคศ 1966 ถึง 1974 แล้วก็เป็นรุ่นแรกในสายการผลิตใช้ระบบวัดแสง CDS จากแบตเตอรี่ แรกเริ่มเดิมทีเป็นโมเดลที่ผลิตในเยอรมันจำนวน 312,000 ตัว หลังจากนั้นได้ย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่สิงคโปร์ ซึ่งจำนวนการผลิตอยู่ที่ 215,000 ตัว เลนส์ที่ใช้ของรุ่นนี้จะเป็นเลนส์ Classic 40 มิลลิเมตร f 3.5 แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเลนส์ Xeno ในปี 1973 ซึ่งจำนวนการผลิตนั่นก็คือ 30,000 ตัว ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาเป็นกล้อง Rollei B35 ก็จะเป็นกล้องฟิล์มรุ่น Economy นั่นก็คือเพื่อที่จะต้องการเจาะกลุ่มตลาดล่าง โดยการลดต้นทุนการผลิต มีการตัดฟังก์ชันลงบางอย่างออกไปนะครับ เช่นระบบชัตเตอร์ที่มีความเร็วสูงสุดที่ 1 ต่อ 125 และก็ชิ้นเลนส์เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้ต้นทุนนั้นถูกลง แต่คุณภาพที่ได้นั้นไม่ได้ต่างกันมากครับ ความพิเศษของรุ่นนี้อยู่ที่กล้องครับ ไม่ใช่พลังงานจากแบตเตอรี่ เพราะระบบวัดแสงเป็นแบบซีลีเนียมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการพัฒนากล้องไปอีกนะครับ นั่นก็คือเป็นกล้องรุ่น Rollei C35 นั่นก็เป็นกล้องฟิล์มรุ่น Economy อีกเช่นกันนะครับ ที่สร้างมาบนคอนเซปต์เดียวกับ Rollei B35 เพียงแต่ว่ามีการตัดส่วนของเครื่องวัดแสงออกไป แล้วก็เป็นรุ่นเดียวที่ผลิตในประเทศเยอรมันด้วยนะครับ ต่อมาครับผมมันก็จะมีการพัฒนามาอีกนะครับ นั่นก็คือเป็นกล้อง Rollei 35T นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นแรกของ Rollei 35 ที่ผลิตในประเทศสิงคโปร์ ฟังก์ชันทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมครับ กับ Rollei 35 ตัวแรกที่ผลิตในเยอรมัน เพียงแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนชื่อจาก Rollei 35 เป็น Rollei 35T เนื่องจากในปีนั้น Rollei ผลิตรุ่น Rollei 35S โดยมีการปรับปรุงเลนส์เพื่อป้องกันความสับสนเลยมีการเพิ่มตัวอักษร T แล้วก็ S ที่สื่อถึงความแตกต่างของแต่ละรุ่นในการผลิตโดย T นั้นหมายถึงเลนส์และ S หมายถึงเลนส์นะครับ ซึ่งผลิตจาก Carl Zeiss ทั้งคู่เลยครับ ต่อมากล้อง Rollei 35S นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ผลิตเมื่อปีคศ 1976 จำนวน 260,000 ตัว โดยมีพื้นฐานฟังก์ชันนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่ามีการปรับปรุงเลนส์จากเดิมเลนส์ Tessar 40 มิลลิเมตร f 3.5 มาใช้เป็นเลนส์ Sonnar 40 มิลลิเมตร f 2.8 ซึ่งเป็นเลนส์ที่มีความไวแสงแน่นอนกว่านะครับ เพราะว่ารูรับแสงที่ f 2.8 ย่อมใช้งานได้ดี ในสถานที่ที่มีภาวะแสงน้อยนะครับ พัฒนาที่ดีไปกว่านั้นนั่นก็คือ Rollei 35 TE นะครับกล้องรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ผลิตมาภายหลังนะครับ โดยมีการนำรุ่น Rollei 35T มาปรับปรุงระบบวัดแสงจากเดิมที่เป็นเข็ม ให้มาแสดงผลด้วยไฟ LED ในช่องมอง ซึ่งสร้างความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เพราะผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องละสายตาจากเฟรมเลยแม้แต่น้อย ซึ่งระบบวัดแสงดังกล่าวเนี่ยนะครับ นั่นก็คือจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ PX27 จำนวน 6 โวลต์ ต่อมากล้อง Rollei 35 SE นะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นพื้นฐานเหมือนกับ Rollei 35 โดยมีการปรับปรุงระบบวัดแสงจากเดิมเป็นแบบเข็ม ให้มาแสดงผลด้วยไฟ LED ในช่องมอง เหมือนกับรุ่น Rollei 35 TE ซึ่งกล้องฟิล์มรุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปของ Rollei 35 ในรุ่นพื้นฐานและก็ติดเลนส์ที่ดีที่สุด แล้วก็ระบบวัดแสงที่ใหม่ที่สุดด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือกล้อง Rollei 35 รุ่น LED นะครับ อ้าว 35 รุ่น LED นั้นจะเป็นกล้องที่อยู่ในรุ่นสาย Economy เหมือนกับ Rollei B35 หรือ C35 เลนส์ที่ใช้นะครับจะเป็นเลนส์ Triota 40 มิลลิเมตร f 3.5 ตัวเดียว และสิ่งที่พัฒนาขึ้นมานั่นก็คือเป็นกล้องฟิล์มที่มีการแสดงผลการวัดแสงแบบ LED เหมือนกับกล้องรุ่นพี่อย่างกับ 35 TE หรือ 35 SE ส่วนในข้อดีของกล้องเนี่ยครับเป็นระบบแสดงผลการวัดแสงแบบนี้หลักๆมีอยู่ 2 ข้อครับ นั่นก็คือ 1 ก็คือสามารถเล็งแล้วก็ถ่ายโดยที่ดูค่าแสงจากช่องมองภาพได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องละสายตามาวัดแสงเหมือนกับระบบที่เป็นแบบเข็มนะครับ แล้วก็ข้อดีในข้อที่2นะครับ เมื่อไหร่ที่แบตเตอรี่หมดนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดฝาหลังกล้องเพื่อที่จะเปลี่ยนแบตนะครับ สามารถเปลี่ยนแบตได้ทันทีนะครับ ในขณะที่ฟิล์มยังไม่หมดม้วนก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับกล้อง Rollei 35 นะครับ โอ้โห เป็นกล้องที่สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็อยากได้ที่สุดเลยนะครับ ซึ่งในราคาในประเทศไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 9,000 ถึง 12,000 บาทประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นกล้องที่มีขนาดเล็ก แล้วก็จิ๋วมากๆเลยครับ โอ้โห อยากได้จริงๆนะครับ โอเคครับผม ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ